บ้านปลาเสยเลย
น้ำท่วมแล้วมาเจอน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมถนนแล้ว ขึ้นหนองกี่โชคชัย แล้วน้องบุญมาก น้ำท่วมถนนฝั่งหนึ่งแล้ว ระยะประมาณ 5 กิโล น้ำท่วมแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่ได้เลยฝั่งนู้นท่วมหมดเลย ท่วมเลย วิ่งถนนได้ฝั่งเดียว น้ำท่วม
เขาจะฝากเลยอะ
ขากลับจะมาได้ป่ะไม่รู้นี่ ตอนนี้กำลัง แถวหนองบุญมาก